สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบการเทรดของ RoyaleHigh กันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะบอกถึงระบบการเทรดนะว่าจะต้องผ่านเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะคะทำยังไงถึงจะเทรดได้ วิธีเทรดกับชาวต่างชาติวิธีขายของนะคะ หรือว่าวิธีซื้อของเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างพอคร่าวๆนะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้พอเข้าใจได้สำหรับตัวพี่เองนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้เก่งเรื่องการเทรดกับชาวต่างชาติสักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากอ่อนภาษาอังกฤษมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครเนี่ยที่ไม่เก่งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะพอถูไถที่จะซื้อขายกับคนอื่นได้บ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะหากลุ่มซื้อขายสำหรับของคนไทยเกี่ยวกับ RoyaleHigh นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถกดใต้ลิงก์ description ไปได้เลยนะ หลังจากที่ทุกคนกดไปแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่า ดิสซื้อขายที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่ม Discord ที่เอาไว้ซื้อขายเกี่ยวกับ RoyaleHigh นะคะ เทรดแลกหรือว่าอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นของใน RoyaleHigh เนี่ยก็จะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็จะมีคนไทยอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่สะดวกที่จะคุยกับชาวต่างชาติ อยากจะเริ่มจากการขายของหรือว่าหารายได้จากคนไทยก่อนเนี่ยก็สามารถเข้ากลุ่มนี้ไปเริ่มได้เลยนะคะ แต่ว่าการที่จะขายของได้จะต้องทำบัตรขายก่อนนะคะสำหรับคนซื้อไม่ต้องทำบัตร แต่สำหรับคนขายจะต้องทำบัตรด้วยนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดที่ห้องสอบถาม แล้วก็สอบถามแอดมินหรือว่าพี่ที่อยู่ในนั้นได้เลยนะคะโอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะต้องมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการเทรดก่อนเนาะ เกมนี้นะคะ เราสามารถเทรดได้ทั้งเพชร แล้วก็เทรดได้ทั้งของต่างๆในร่างกายเลยนะคะ แต่ว่าจะมีของบางประเภทเท่านั้นนะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถนำไปแลกหรือว่านำไปซื้อขายกับคนอื่นได้ อย่างเช่น อาจจะเป็นของในวงล้อ ของที่เป็น limited edition มากๆ ที่ไม่มีขายแล้วหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะแปะของที่ไม่สามารถเทรดไว้ให้กับทุกคนเองนะคะ ในใต้ description เลย ในส่วนของการเทรดข้อต่อไปนะคะ ก็คือทั้งสองคนที่จะต้องเทรดเนี่ยจะต้องมีเลเวลตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลเวล เจ็ดสิบห้า อยู่คนเดียว แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยไม่ได้มีเลเวล เจ็ดสิบห้า ด้วย มันจะไม่สามารถเทรดได้นะคะ ถ้าอยากจะเทรดด้วยกันจะต้องมีเลเวล เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นค่ะ แน่นอนว่าเมื่อการเทรดจะต้องใช้เลเวล ทุกคนก็จะต้องถามหาถึงวิธีการฟาร์มเวลใช่ไหมคะ พี่เนี่ยได้แปะลิงก์ TikTok นะคะ หรือว่าเป็นคลิป TikTok เนี่ยไว้ใต้ description เหมือนกันนะคะ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูเทคนิคการฟาร์มเวลของพี่ได้เลยนะคะ ก็อาจคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าช่วยให้ทุกคนได้ฟาร์มเวลได้ไวขึ้น แล้วก็สามารถเทรดกับคนอื่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปการเทรดของเกมนี้นะคะ ไม่สามารถเทรดที่อื่นได้นอกจากที่ Trading Hub นะคะทุกคน การเทรดที่ Trading Hub เนี่ยให้ทุกคนนะคะ กดปุ่ม Teleport ตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ มันจะมี map ขึ้นมาใช่ไหมทุกคนจะเห็นตรง ยู เอฟ โอ นี้ค่ะ ยู เอฟ โอ ตรงนี้นะคะ คือสถานที่ที่เราเรียกว่า Trading Hub และสถานที่ Trading Hub เนี้ยเรามีไว้เทรดกันค่ะ หรือว่ามีไว้ซื้อขายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติทุกคนนะคะ อยากจะเทรดอยากจะซื้อขายเนี่ยทุกคนไม่สามารถเทรดที่อื่นได้นะคะ เมื่อกดเทรดกับคนอื่นเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่ามันไม่สามารถเทรดได้นะคะ ทุกคนจะต้องเทรดที่ Trading Hub เท่านั้น หลังจากที่ทุกคนคลิกเจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่ม Visit เลย เรานะคะก็จะทำการวาร์ปไปที่ ยู เอฟ โอ เพื่อเทรดแล้วก็ซื้อขายกันค่ะหลังจากที่เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกฎแล้วก็ข้อห้ามในการซื้อขายของเจ้าตัว Map RoyaleHigh นะคะ ทุกคนนะคะสามารถอ่านรายละเอียดได้จากตรงนี้เลยนะว่าเขาห้ามทำอะไรไงบ้าง คิดว่าให้ทุกคนใส่ใจกับตรงนี้หน่อยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใส่ใจและอาจจะเผลอไปทำผิดพลาด อาจจะทำให้เราโดนแบนเทรดได้นะคะ ถ้าเราโดนแบนเทรดเนี่ยการแก้ไขด้วยการที่อีเมลไปหาผู้พัฒนาของ Map RoyaleHigh นะคะ หรืออะไรประมาณนั้นเนาะว่าให้เขาช่วยดูการแบนเทรดของเราหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติเขาก็จะปลดแบนให้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำการกระทำที่ผิดปกตินะเขาก็จะแบนเทรดเราอย่างน้อยก็อาจจะเป็นถาวรหรือ ห้าร้อย ปี หรือว่าอาจนานเท่านานตราบนานแสนนานเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนใส่ใจกันหน่อยเนาะ ถ้าเกิดทุกคนอ่านแล้วโอเคแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่ทุกคนกดแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะเดินตามท่อนะ แล้วก็ลงไปด้านล่างได้เลย เมื่อทุกคนเดินมาชนประตูตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำการสแกนเราเนาะ เขาก็จะเปิดประตูให้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาในเจ้าตัว Trading Hub แล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นกันว่ามันก็จะมีกลุ่มคนนะคะ ที่ยืนมุงๆกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จริงๆ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าเรากำลังตามหาอะไรอยู่ หรือว่าเรากำลังขายอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะลองทดลองในการขายทุกคนดูกันค่ะ อันรอบแรกก็จะเป็นการขายก่อนเนาะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีใครซื้อไหม ให้เรากด Dress Up ดูนะคะ แล้วก็ดูว่าในคลังของเราเนี่ยมีของอะไรพอที่จะขายได้บ้าง เรานะคะจะเทรดเป็นของหรือว่าจะเทรดเป็นเพชรแลกกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่จะมาลองขายสักอย่างหนึ่งดูเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่นะคะจะลองขายตัวนี้ดูเนาะในราคาที่ถูกแสนถูกนะคะ ก็จะขายเป็นเจ้าตัว Corset Enchanting เนาะ ก็มาดูกันนะคะว่าเราจะขายได้ไหม หลังจากที่เราเลือกแล้วที่จะขายอะไรนะ ก็ลองพิมพ์ว่า selling ดูนะคะ อ่ะขาย อี เอ็น นะคะ ชุดมัน Enchant Enchanting Heirloom นะคะ ขาย Enchanting เท่าไหร่ สัก หนึ่งร้อย ดิมส์ อ่ะ หนึ่ง เค ดีกว่า อันนี้พี่ก็จะขายเป็นเจ้าตัว Enchanting Heirloom นะคะ ปกติแล้วพี่จะไม่ค่อยได้ขายของสักเท่าไหร่นะคะทุกคน ดังนั้น skill การขายของของพี่กับชาวต่างชาติคือค่อนข้างแย่มากเลย แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไหม ส่วนใหญ่จะซื้อขายกับคนไทยจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติจะคุยเยอะในบางทีเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอ่านไม่ออกเนี่ยก็อาจจะต้องแบบใช้ Google แปลภาษาเอาอะไรแบบนี้นะคะ ชื่อย่อมันคือ อี เอช นี่นะคะ ถ้าเกิดสมมติมีใครสนใจเนี่ยเขาก็จะกดเทรดที่ตัวเราเองนะคะ อันนี้เขาอาจจะสงสัยนะคะ เพราะว่าเราขายถูกเกิน นี่นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาขอเทรดเรามาใช่ไหมพอเรากดรับนะคะ ก็รอดูนะคะว่าเขาจะพิมพ์อะไรยังไงมาตรงนี้ ส่วนเรานะคะก็ลองพิมพ์ชื่อของตรงนี้ดูก่อนนะ แล้วก็ลอง add ให้เขาดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มไว้พิมพ์ชื่อของนะคะ เขาก็ถามเรานะคะว่าเจ้าตัวคอเซ็ตที่เราขายอ่ะ มันราคา หนึ่งพัน จริงๆใช่ไหม อ่า แล้วก็ตอบเขาไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็พี่ก็จะ add ของไป แล้วเขาก็จะ add เพชรมานะคะ ถ้าเราเห็นแล้วเรียบร้อยเราก็กดติ๊กถูกเพื่อ your accept ไปได้เลยค่ะ พอเขาติ๊กถูกปุ๊บให้กดปุ่มยอมรับตรงนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเทรดของเรากับชาวต่างชาติเรียบร้อยแล้ว ก็คือเหมือนถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นของที่ราคาถูกมากๆ หรือว่าเป็นพอสมน้ำสมเนื้อกับที่เขาตามหาอยู่ค่ะ มักจะโดนเทรดได้ง่ายนะคะ ซื้อขายกับชาวต่างชาติค่อนข้างง่าย แต่ว่าบางราคาเนี่ยกับคนไทยก็อาจจะถูกกว่าชาวต่างชาตินะคะทุกคน ตลาดชาวต่างชาติมักจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่เสมอนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยคุกกี้คัตเตอร์กำลังมาแรงมากเลย แล้วก็พวกเซตเปปเปอร์มินต์อะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากที่นับถอยหลังเสร็จแล้วแล้วกดยอมรับไปได้เลยค่ะ เทรดเสร็จแล้วนะคะ ก็ ก็ขอบคุณเขาหน่อยนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้นะคะก็จะเป็นการขายอย่างง่ายๆแล้วไม่ไม่รู้ทุกคนดูทันกันไหมนะ แต่ว่าก็จะขายเป็นประมาณนี้เลยค่ะว่าอ่ะแล้วก็เขียนว่า selling อะไร แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดเขาสนใจเขาก็จะเทรดเรามา แล้วเราก็จะทำการเทรดเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองซื้อของกันบ้างดูดีกว่า แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในนี้มีของอะไรที่น่าสนใจไหม ทุกคนก็ต้องลองอ่านดูนะคะ ว่ามีใครกำลังขายอะไรยังไงหรือเปล่า อ่ะ พี่จะลองซื้อของคนนี้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน จะเสนอราคา หนึ่งแสน คนนี้จูโน่มีอะไรไหม บางคนนะคะ ขายของก็อาจจะขายในจูโน่ ให้เรากดที่ตัวเขานะคะ แล้วกด Open Journal ได้เลย อ่ะ อันนี้นะคะ เขาขอเทรดมาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากจะคุยอะไรกับเราไหม พอเรารับเขาก็จะ แล้วก็คุยกับเขาไปก่อนนะคะ yes อ่า คนนี้เขาอยากจะขายให้เราแล้วนะคะแสนหนึ่งอ่ะการซื้อขายเสร็จสิ้นค่ะทุกคนสำหรับเจ้าตัวเฟอร์หนึ่งแสนเพชรนะคะ อันนี้จริงๆมัน overprice มากเลยนะ เพราะปกติแล้วส่วนตัวพี่ขายแค่ห้าหมื่นเพชรเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าเพื่อซื้อให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็จะยอมซื้อมันด้วยราคา overprice นะ แต่ว่าอย่าไปหาทำกันนะคะ เพราะว่าอำนาจแห่งเงินจริงๆเนาะ อันนี้ก็วิธีในการซื้อก็จะมีแค่นี้เลยค่ะ ก็แค่แบบไปต่อรองไปซื้อขายคุยพูดคุยกับเขานะคะ ถ้าเขาแบบอยากจะขายกับเราเดี๋ยวเขาก็จะเทรดมาเอง เรารับเราก็คุยกับเขาให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เทรด accept เรียบร้อย แต่ว่าอย่าลืมเช็คด้วยนะคะว่าเขา add ของจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย อ่ะแล้วก็ขอบคุณเขาไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการสอนเทรดนะคะ ทุกคนก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่มีคลิปสอนเทรดมากมายก่ายกองเลยเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้ลิงก์ description อย่างที่บอกไปเลยนะคะเผื่อแบบคลิปนี้อาจจะยังไม่เข้าใจอะไรไงเนาะเพราะว่าวันนี้มาเหมือนแบบลุกลกรีบๆยังไงก็ไม่รู้เขินด้วยนะคะ ที่แบบว่าไม่ค่อยเทรดกับชาวต่างชาติ แต่ว่าต้องมาสอนทุกคนแต่ว่าพยายามทำได้เต็มที่เท่านี้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้แบบนี้เนี่ยก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันนั้นใกล้เนี่ยก็อาจจะมีอัปเดตมาแล้วเนาะทุกคนอย่าลืมติดตามกันได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ